เป็นถึงตัวท็อปโดนจับตามองอยู่ตลอด รวมเก้าพระนางวางตัวดี ไร้ข่าวเสียหายในวงการ เชอรี่-เข็มอัปสร สิริสุขะ ดาราสาวที่สืบเชื้อสายจากผู้ครองนครน่าน ผู้งดงามด้วยกิริยาวาจาและจิตใจ ที่ช่วงหลังขอผันตัวไปทำงานเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อม จนแฟนๆต่างพากันคิดถึงผลงานละครของเธอแอฟ-ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ถ้าไม่นับข่าวการแยกทางกับอดีตสามีสงกรานต์ นางเอกหน้าหวานคนนี้ก็ถือเป็นเพชรน้ำหนึ่งของวงการบันเทิงเชียวละ วางตัวดีงาม แถมสาวแอฟยังมีทักษะการให้สัมภาษณ์ที่ยอดเยี่ยมสุดๆ ตอบคำถามแบบบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่น ปรบมือรัวให้นางด้วยแอน ทองประสม นางเอกผู้ใฝ่ดีจากเด็กน้อยขายพวงมาลัยที่ไม่มีแม้แต่รองเท้าใส่ด้วยชีวิตวัยเด็กที่แสนลำบากกับผลงานการแสดงที่ตรึงใจผู้ชมในทุกบทบาทเรียกน้ำตาท่วมจอจนตอนนี้กลายเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงที่ไร้ข่าวเสียหายเลิศจริงไรจริงนะสาวคนนี้ยุ้ย-จีรนันท์ มะโนแจ่ม นางเอกที่สู้ชีวิตทั้งในจอและนอกจอกับชีวิตก่อนเข้าวงการที่ลำบากสุดๆ โตมากับตายาย และด้วยทัศนคติชีวิตที่อยากให้ตากับยายได้ภูมิใจ จึงทำทุกอย่างให้ท่านได้มีความสุขอยู่สบายไม่ลำบากกิ๊ก-มยุริญ ผ่องพุทธพันธ์ อยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า ยี่สิบ ปี ดาราสาวมากฝีมือ กิ๊ก-มยุริญก็มีทัศนคติที่สวยเหมือนใบหน้า ยึดมั่นถือมั่นในความดี ขออยู่แบบโสดไม่อยากมีคู่หรือแต่งงานแบบใครเขา ขอมุ่งหน้าปฏิบัติธรรมเข้าวัดเข้าวาดีกว่าณเดชน์ คูกิมิยะ หล่อเก่งแถมยังพอเพียง เป็นซุปตาสายบุญที่ชอบทำตัวติดดิน ไม่ขอใช้ชีวิตหรูหราตามความเป็นพระเอกเบอร์ต้นๆของประเทศไทย ไลฟ์สไตล์สบายๆ ไม่หรูหราเนี่ยแหละ คือเสน่ห์ของพระเอกคนนี้ แถมยังวางตัวดี น่ารักไม่หยิ่งด้วยเคนธีรเดชวงศ์พัวพันธ์ พระเอกสุดฮอตตลอดกาลที่ต่อให้แต่งงานมีลูกเต้าแล้วก็ยังแจ๋วเรียกเสียงกรี๊ดได้เสมอด้วยลุคผู้ชายอบอุ่นที่แสนดีของภรรยาสาวรุ่นพี่หน่อยบุษกรและข่าวเรื่องราวดีๆตลอดการอยู่ในวงการมายาวนานก็ได้รับฐานะพระเอกขวัญใจมหาชนไปครองแบบสบายๆมิวนิษฐาศิระยั่งยืนไม่ได้เรียบร้อยแค่หน้าตาแต่สาวมิวคนนี้ยังวางตัวดีไร้ข่าวเช้าให้กวนใจอีกด้วยแถมงานแสดงก็แสดงได้ดีได้ลงจอเรื่องไหนก็พาแฟนคลับน้ำตาร้องไห้กันไปยาวๆใครได้เป็นแฟนคงต้องห่วงมากแน่ๆทั้งน่ารักทั้งยิ้มหวานละลายใจแถมยังนิสัยดีไปอีกหมอเจี๊ยบลลนากองธรณินปิดท้ายกันที่คุณหมอสุดเท่เจี๊ยบลลนาจากตำแหน่งนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สู่อาชีพแพทย์เพื่อสังคมที่ทุกคนต้องขอชื่นชมเป็นเสียงเดียวกันถึงความลุยความแกร่งของคุณหมอคนนี้ผู้เสียสละและชอบช่วยเหลือผู้อื่นตลอดเวลาที่อยู่ในวงการมายังไม่เคยมีเรื่องราวให้แฟนคลับลำบากใจเลยจ้า